แม่ก็เลยบอกว่าลูกจะปีนขึ้นมาถึงยอดไม้ที่มีผลเบอร์รี่หวานฉ่ำและลูกก็จะได้จดจำถึงช่วงเวลาที่เรานั่งกินผลเบอร์รี่ด้วยกัน
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย สักวันหนึ่ง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่หมีและลูกหมีนะคะ ที่อาศัยอยู่ในป่า เรื่องราวนี้สุดอบอุ่นมากค่ะ เราไปดูนะว่าแม่หมีและลูกหมีทำอะไรกันบ้างค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย แม่จ๋าแม่น่ารักลูกหมีบอกแม่หมีในเช้าวันหนึ่ง ลูกอยากเป็นแบบแม่จัง สักวันหนึ่งลูกก็จะเป็นแบบแม่จ้า อีกไม่นานคือเมื่อไหร่ลูกหมีถามคือวันพรุ่งนี้ใช่ไหม ไม่ใช่วันพรุ่งนี้จ้ะแต่เป็นสักวันหนึ่ง ลูกหมีดูเหมือนจะอยากโตเร็วๆนะคะ แม่ก็เลยบอกว่าลูกจะปีนขึ้นมาถึงยอดไม้ที่มีผลเบอร์รี่หวานฉ่ำและลูกก็จะได้จดจำถึงช่วงเวลาที่เรานั่งกินผลเบอร์รี่ด้วยกัน จำถึงเวลาที่ไปว่ายน้ำกับแม่หมีนะคะ ลูกจะไม่กลัวความมืดหรือเสียงร้องของนกเค้าแมว แขนขาของลูกก็จะแข็งแรงขึ้นค่ะ สักวันหนึ่งเมื่อลูกโตเป็นผู้ใหญ่ลูกจะได้พบกับหมีผู้ใหญ่ตัวอื่นๆ และบางทีลูกก็จะมีลูกของตัวเองเป็นหมีตัวน้อยขนนุ่มๆค่ะ แม่หมีกับลูกหมีนะคะกำลังสร้างความทรงจำที่อบอุ่นไปด้วยกันค่ะ ลูกมีความสุขจังที่ยังเป็นแค่ต้นไม้เล็กๆในตอนนี้ลูกหมีบอก เพราะลูกอยากอยู่กับแม่แบบนี้ไปนานๆ แม่ก็มีความสุขเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ผู้เขียนเรื่องสเตฟานี สแตนบีและผู้วาดฟรานเซส อีฟค่ะ จากประเทศฝรั่งเศสนะคะ สมุดกิจกรรม เด็กๆช่วยพี่แฮปปี้จับคู่ลูกหมีกับแม่หมีที่ทำท่าทางเหมือนกันหน่อยค่ะ แล้วก็มาประดิษฐ์นะคะ ให้เด็กๆตัดกระดาษเป็นแม่หมีแล้วก็ลูกหมีค่ะ โดยตรงนี้เป็นจมูกนะคะ ต้องมีการทากาวด้วย ข้างหลังมีการทำแพนเค้กแม่ลูกสุขสันต์ค่ะ ใช้แป้งแพนเค้กแล้วก็ของตกแต่ง ออมสินออมคำนะคะ คำว่า remember grow แล้วก็ tomorrow ค่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากส่งงานกระดาษฝีมือหนูมาอวดนะคะ สามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook นิทานเพื่อนรักได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ